เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาอยู่ที่หน้า พระธาตุจอมผาแล้วก็หน้ามหาวิหารพุทธปรินิพพาน กำลังแยก แยกหินตรงนี้ออกนะ เพราะตรงนี้เราจะทำเป็น บริเวณ ที่โล่งๆเพราะว่าจะมีทัศนียะอยู่บริเวณมหาวิหารพุทธปรินิพพาน แล้วก็ ตรงบันไดตรงนี้นะ ก็คิดว่าต้องเป็นที่โล่งแล้วก็โปร่งๆบริเวณนี้ ตรงนี้เคยมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งนะเราขยับออกไปปลูกที่อื่น แล้วก็สังวานเมาเทสงกำลังแยกตรงนี้ทิ้งอยู่ วันนี้เรามีเทปูนสำเร็จไปแล้วสามลูกนะ สีแร่ เมื่อกี้เจอสีแร่กำลังเดินทางกลับสีแร่ร้อยซาว สวราจัญญาสิรินะกำลังเดินทางกลับบ้าน ส่วนที่อยู่ก็ยังอยู่ช่อนทางวันเมาเทสงหลานชื่นชีวา แล้วก็ช่างบุตรศรีไพรบุญชัยสงฆ์จึงสุนันทาวงศาเทียมแสงดาวกองสันเทีย โพสิตา นะ แม่ชีรตินธราอยู่ด้านในในนู้น แม่ชีวิริยะธรา แล้วก็ช่างชอบ แล้วก็ ชอบแล้วก็ ภรรยาชอบแล้วก็โอนะฉาบปูนด้านใน และบนบนดัดฟ้าบนบน อ่า เรียกว่าบนบน ใต้ ท้องฟ้าที่เรากำลังทำก็มีช่างแดงแล้วก็อากาโชโตนะ ในด้านนี้ก็ยังมีแม่ชีอุตมะธรรมาหรือว่าแม่ชีนกเล็ก ท้องฟ้าสวย สวยเสมอที่นี่ที่พระธาตุจอมผา สวยไม่ส่าง สวยเสมอนะตลอดเวลาทีเดียวนะ อันนี้เรากำลังจะเอาตรงนี้ออกนะเป็นที่ที่เรา ก่อๆกันไว้เองนั่นแหละเป็นแต่ก้อนหินก้อนปูน อะไรพวกนี้ขวางทางตรงมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ทำให้บริเวณนี้ ไม่แจ่มอย่างที่ใจเราต้องการ ก็ต้องขยับมาบริเวณนี้ออกไป เพราะบริเวณนี้เราจะมีบริเวณนี้เราจะมีบริเวณนี้ โอ้โหหินก้อนใหญ่เลย อันนี้หน้างานตรงนี้ในวันนี้นะ ส่วนกุโบโตก็น่าจะเชื่อมอยู่ด้านบนบนโน้น ทำงานอยู่ด้านบนบนโน้น เราต้องไปดูด้านบนบนโน้นเป็นอย่างไร โอ้นี่ดอกใบของ อโศกนะ อันนี้แกงส้มก็ได้ จิ้มน้ำพริกก็ได้กินกับส้มตำก็ได้ อโศกนี่มีประโยชน์เยอะนะ ส่วนนี้ที่ร่วงลงมาเยอะแยะไปหมดปลิวตามท้องฟ้า เนี่ย ปลิวตามท้องฟ้า อันนี้ก็คือ ดอกเชื่อมขนองนะหมากของเชื่อมขนอง ต้นเชื่อมขนองเนี่ย อ่ะสวยเสมอ ที่นี่ที่พระธาตุจอมผาสวยเสมอสวยไม่ส่าง สวยตลอดนะ เราทำงานกันอย่างหนักวันนี้ คิดว่าฐานพวกนี้น่าจะเทสำเร็จ วันนี้ก็ปรับเธอก็เทไปแล้วสวยเชียวนะ ฐานแข็งแรงมาก ฐาน พระหยกมรกตและก็ฐาน ที่จะ รับบรรจุทันตธาตุของหลวงตา ก็กำลังขมักเขม้นกันอยู่ตอนนี้ช่างวุฒิ อยู่ตรงนั้นสุทธเมธอยู่ตรงนั้นโคสิตาจึ้ง แสงดาว สีพราย แล้วก็ ใครล่ะหลายคนอยู่ตรงนั้นนะ ช่วยกันอยู่ตรงนั้น ส่วนป้องแป้งป้องแป้งไม่สนใจใครก็เป็นเสียงครูบาโตเป็นแน่นอนนะ อยู่ด้านบนบน อันนี้ก็ ทำงานกันอย่าง ที่เรียกว่าหามรุ่งหามค่ำถวายแรงถวายงานกัน การถวายแรงการถวายงานนี้ไม่มีเวลาเวลาละ เลิกตอนไหนอะไรอย่างไรก็ไม่กังวลเสร็จเมื่อไหร่ก็เลิกกันไม่นั้น วันนี้เทเสร็จแล้วแล้วก็วันพรุ่งนี้ รอแต่ ทีมวิศวกรมาดูเราจะได้ตัดเหล็ก วันนี้เขาไม่มา ก็เลยตัดเหล็กตัดได้ตัดเหล็กแต่งอเหล็ก ค่อยไปค่อยมานี่ไม่ชำนาญ โน่นครูบาโตอยู่ข้างบนนั่น ไม่สนใจผู้ใดเลยนะ ครูบาโตเชื่อมอยู่ตรงนู้น สาธุกับครูบาโตเลย เพิ่น รับงานอะไรไว้เพิ่นก็จะทำตรงนั้นให้สำเร็จ อันนี้แหละคนเราถ้าทำอะไรแล้วเราก็ตั้งใจทำ เมื่อตั้งใจทำก็จะสำเร็จนะ ด้านนี้กำลังมุดกันอยู่ มุดเข้ามุดออกมุดออกมุดเข้า อยู่บริเวณนี้ นี่กำลังขัดด้วยกระดาษทรายนี่อากะโชโต กับช่างแดงโอ้โหฝุ่นคลุ้งเลย ทำอยู่ด้านในนี้ ทำอยู่ด้านในนี้นะ ด้านนั้นกำลังเจียอยู่ นู่น น่าจะเป็นช่างแดงนะ เพราะว่ามันมีร่องอยู่ ตอนนี้กำลังแก้ไขร่องอยู่นะ อันนี้ก็เป็นหน้างานที่ ทำงานอยู่ด้านบนบน อาจจะไม่ได้มาเห็นนะ ถ้าไม่มาส่องดูนี่ไม่เห็นนะ อันนี้ก็ เริ่มจะ เรียบร้อยแล้วก็ ตรงนี้มันโผล่ก็เจียว่างั้นเถอะ ให้หน้างานสำเร็จนะ อันนี้ก็เป็นหน้างานที่ด้านบนบนนะ อันนี้ท้องฟ้า ท้องฟ้ามันก็เหมือน เหมือนภาพวาดเนาะมัน คนเขาวาดเขาคงดูท้องฟ้านี่แหละเขาเข้าไปวาด อันนี้ยอด ที่มี พระศรีอริยะเมตไตรอยู่บนยอดนะ ทำกันไปต่อเนื่องกันไปนี่ต้นตะเคียน ต้นตะเคียนเขาก็จะมียางมีอะไรของเขาออกมาแบบนี้ อันนี้เรียกว่าต้นตะเคียนเยอะเลยตามทุกต้นเลย จะมีแบบนี้ แบบนี้ ต้นตะเคียนต้นใหญ่ๆเขาจะมีแบบนี้ สีออกบุษราคำเลยเชียวละนะ อันนี้บันไดไม้ไผ่ บันไดไม้ไผ่ขึ้นตรงนี้นะ แล้วก็เหล็กวางเหล็ก เป็นแผ่นเป็นเหล็กฉากหนาสามนิ้ว หน้าสามนิ้ว ขึ้นมาตรงนี้เมื่อไหร่มันก็ลมแรงนะอุปโตเพิ่นอยู่บนนี้ อันนี้ก็ถูกจัดถูกเก็บให้เรียบร้อย เพิ่นก็ไล่แล้วนะอุปโตเพิ่นไล่เชื่อมตรงนี้ละ อ่าเพิ่นไล่เชื่อมตรงนี้แล้วก็ยังเหลือเชิงชายเชิงชายต้องมีคนช่วยเพิ่น เชิงชาย อ่ายังเหลือตรงนั้นแล้วก็เชิงชายนะ เชิงชายที่เป็นไม้ไผ่เหมือนกันนะ ส่วนต้นเตโช อยู่ด้านนู้นนะ ก็ปะปูนเสร็จแล้วเหลือแต่ตกแต่งปั้นนะครูบาโตเพิ่นก็ปั้นได้เหมือนกัน อันนี้หน้างานที่เราทำงานกันอยู่ ในจุดนี้นะ ก็พยายามเร่งละนะ ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้เช่นเคยบอกทุกวัน ก็บอกเฉพาะคนที่มาฟังนั่นแหละไม่ได้บอกไปทุกคนหรอกนะ ใครมาฟังก็จะได้ยินว่าเออนี่บริจาคสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เรามี สิ่งที่ต้องทำก็คือ พื้นตารางเมตรละ สองพันแปดร้อย บาทร่วมได้ ตอนนี้ก็หลายๆคนก็ร่วมมันมาเดี๋ยวจะได้อ่านให้ฟังในวันพรุ่งนี้ในธรรมจักรภูผา แล้วก็จะได้โพสต์ที่เฟซของวัดป่าภูผาสูง รายชื่อท่านใดตกหล่นไปก็ต้องทวงเข้ามาด้วย สำหรับท่านผู้เป็นเจ้าภาพแล้วก็ร่วมบุญหนึ่งตารางเมตร สองพันแปดร้อย บาท ก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะ เพราะว่าเราใช้เยอะทีเดียวกับ มหาวิหารพุทธปรินิพพานนะ อันนี้ครูบาโตเพิ่นอยู่คนเพิ่นอยู่คนเดียวด้านบนนี้นะ เพิ่นก็ไล่เชื่อมให้สำเร็จอยู่ด้านบนนี้ เมื่อไหร่ที่เชื่อมเสร็จแข็งแรงดีนู่นล่ะ หลังคาค่อยจะได้มาปิดกัน ส่วนอิฐแก้วที่ได้บริจาคไปแล้วแล้วก็ญาติโยมทำบุญมาแล้วนี่ พรุ่งนี้คำนวณแล้วก็จะได้สั่งแล้วล่ะนะอิฐแก้วตรงนี้ตรงช่องที่เห็นอยู่เนี่ย จะได้สั่งมารอสแตนบายเอาไว้สำหรับ เมื่อเขาทำสีฝ้าด้านในเสร็จ เราก็จะปิด ด้วย อิฐแก้วบริเวณนี้เพื่อปล่อยแสงเข้าไปในมหาวิหารพุทธปรินิพพานจะได้มีแสงสว่างด้านในนู่น อันนี้ก็จะเห็นบรรยากาศ ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน เห็นบรรยากาศอันดีๆและต้นไม้ที่ สูงขึ้นมาเทียบกับมหาวิหารพุทธปรินิพพาน และก็หลากสีสันของต้นไม้ และอาคารก็เป็นอย่างเป็นไม้ไผ่อีกนะ จะได้ไม่สะดุดหูสะดุดตากระรอกกระแตจะได้ไม่งง <laughs> มีสีทองสีอะไรมันงงนะต้องเป็นธรรมชาติอย่างนี้ กระรอกกระแตนกหนูปูปีกจะได้ชื่นใจกัน แล้วด้านบนบนนี้ก็กุบโตเพิ่นก็ทำเพิ่นอยู่ ไม่มีลูกมือเลยเพิ่นก็ทำเพิ่นได้อยู่แล้วล่ะ อันนี้คือหน้างานมหาวิหารพุทธปรินิพพาน ในวันนี้นะ แล้วก็วันนี้เราได้งานอย่างที่บอกไปนั่นแหละว่าด้านล่างนั้น ได้เทไปไม่มากนักสามลูกแต่ว่าการจัดเตรียมการก่ออิฐการเอาทรายเอาดินเข้าไปนั่นแหละ มันใช้เวลาเยอะนะ วันนี้ก็ประสบผล ตามสมควรที่ได้ทำหน้างานนั้นให้สำเร็จ ประสบผลเป็นอย่างดีทีเดียวนะ พรุ่งนี้ก็คิดว่าจะมีเทปูนก็จะน่าจะเยอะกว่าวันนี้เยอะเลยล่ะนะ เพราะว่า พรุ่งนี้เมื่อเราผูกเหล็ก ที่ฐานพระหยกมรกตและฐาน ทันตธาตุของหลวงตานั้นก็คงเสร็จแล้วเราคงได้เทแล้วก็เทหนาสามสิบเซน ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าลูกพรุ่งนี้ก็เป็นงานที่เทเยอะ แต่ว่าต้องระดมคนผูกลวดมัดเหล็กให้เรียบร้อยในวันพรุ่งนี้ ค่อยว่ากันในวันพรุ่งนี้นะ อันนี้พระอาจารย์ก็มาดูหน้างานแล้วก็ หลายท่านบริจาคมาไม้ไผ่ก็ดีอะไรก็ดี จะได้มีความชื่นใจกับ เงินของตัวเองที่ร่วมบุญมาร้อยสองร้อยพันสองพันเป็นหมื่นเป็นแสนก็มี ตามจิตศรัทธาของทุกท่านทุกๆท่านนะ แม้ไม่ได้ทำบุญทำกุศลก็มาอนุโมทนาสาธุร่วมกัน ไม่ได้หวงเอาไว้ว่าทำบุญแล้วปิดเงียบไม่ให้ใครทราบ นั่นไม่ใช่บุญแน่นอนนะ บุญไม่ใช่การอวดอ้างหรือการปิดบังบุญเป็นความจริงที่ทุกคนต้องได้ชื่นใจกัน ได้อนุโมทนาบุญกัน และบุญนี้ทำอยู่ผู้เดียวก็ไม่ได้ต้องมีผู้อื่นร่วมด้วยโลกมนุษย์นี้ ต้องมีผู้ร่วมในการบุญการกุศลนั้นด้วย และไปสร้างแต่ผู้เดียวไม่ เกี่ยวกับใครก็ไม่ถูกเห็นว่ามีเงินมีทรัพย์มาก ไม่ใครทำด้วยก็ไม่ถูก เห็นว่ายากจนไม่ทำก็ไม่ถูกอีก อนุโมทนากันไปเถอะ เวลานี้โรคโควิดบีบบังคับให้เราต้องทำบุญและรู้จักธรรมะกันมากขึ้น อย่าถึงขั้นตายแล้วค่อยคิดเลยนะ ถ้าอย่างนั้นก็ เป็นประเภท เป็นประเภทมีหมอมียาแต่ไม่รับยาซะเอง มีธรรมะแต่ไม่รับธรรมะซะเองนะ นี่คืองานงานในวันนี้ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ในวันนี้นะสิบเอ็ด กรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสี่ภาค เย็นๆเนี่ยใกล้ๆค่ำแล้วนะ สี่ห้าโมงเย็นนะห้าโมงเย็น อ่าก็งานยังทำกันอยู่แล้ว หลายๆคนก็ยังทำกันอยู่ด้านล่างนะเมื่อกี้พระอาจารย์ไปช่างวุฒิศรีไพรก็ยังอยู่โคสิตา จึงสุนันทา แม่ชีรตินนะแสงดาว ก็ยังอยู่ที่นั่นเลยนะ ก็ยังทำงานกันอยู่ ก็สังวานชะออนเมาไทยสงก็ยังอยู่ ส่วนที่กลับไปก็มีซึ่งยังอยู่ก็มีที่ปีนที่ป่ายทำงานกันอยู่ก็มีมวยอริสาเจ๊กมันดัน ก็ยังปีนป่ายทำงานกันอยู่ ก็นี่คือหน้างานและทุกคนก็ยังใส่ใจกับงานที่เป็นการถวายแรงเป็นอาสาสร้างมหาวิหารพุทธปริพาน ร่วมกัน เราเห็นหลายคนในประเทศของเราที่เสียสละถึงขั้นเอาชีวิตไปเสียสละเหมือนกับเจ้าหนุ่มพอสที่ไปดับไฟน่าสรรเสริญจริงๆจะหาคนแบบนั้นก็ยากยิ่งนักที่เสียสละ แบบนั้น แต่เมืองเราเป็นเมืองแห่งความใจดีและเป็นเมืองแห่งคนใจกุศล เป็นตายว่ากันทีหลังแต่สิ่งที่ถูกต้องควรจะต้องทำกันนี่คืออัปเดตในวันนี้ สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนขอเจริญพร